ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบเจอกับคุณครูเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กๆคะสังเกตเห็นหน้าห้องไหมคะว่าวันนี้ครูเอาอะไรมาให้ดูเอ่ย
ดอกไม้ครับ
ใช่ค่ะดอกไม้คุณครูอยากทราบว่านักเรียนรู้จักดอกไม้ชนิดไหนบ้างคะแล้วดอกไม้ชนิดนั้นน่ะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างคะเด็กชายบอยลองยกตัวอย่างสิ
ดอกเข็มครับ เอาไว้ไหว้ครูครับผม
อีกสักชนิดสิลูก
ดอกกล้วยไม้ครับ เอาไว้ตกแต่งบ้านครับผม
ไหนเด็กชายกรคะเด็กชายกรลองยกตัวอย่างสิ
ครูถามว่าอะไรนะครับดอกไม้เหรอครับ
ใช่ครับดอกไม้ นักเรียนรู้จักดอกไม้ชนิดไหนบ้าง แล้วก็ดอกไม้ชนิดน่ะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง
เอาเป็นดอกกุหลาบแล้วกันครับ
ให้สาว
ใช้ประโยชน์ให้สาวครับ
ให้สาวด้วยอ่ะอีกสักชนิดสิลูก
เอาเป็นดอกอะไรดีอะ
ดอก
ดอกเข็มครับ
ดอกเข็มเด็กชายบอยเอาไปแล้วลูก
เอาดอกพุธครับ ดอกพุธเอาไว้มันหอมดีครับ เอาไว้ไหว้พระ
ดอกพุธไว้ไหว้พระใช่ ดอกไม้เห็นไหมก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน นักเรียนคะ รู้จักดอกไม้ชนิดนี้ไหมเอ่ย ดอกอะไรเอ่ย
ตำลึง
ตำลึงครับ
ดอกมะเขือ
ดอกนี้
กล้วยไม้ครับ
อันนี้ล่ะ
บัว
อันนี้ใช้
ดอกกุหลาบครับ
ใช้ทำอะไรนะ เด็กชายกรบอกว่าทำอะไรนะ
ให้สาว
ให้สาวถูกต้องเลยนักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าดอกไม้สี่ชนิดเนี่ยมีโครงสร้างที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะเด็กหญิงออมค่ะ ตอบดูสิคะลูกแสดงความคิดเห็นดูสิคะ
มีดอกเหมือนกันค่ะ
มีดอกเหมือนกัน มีอะไรอีกไหมคิดว่าแตกต่างไหมหรือว่า
สีค่ะ
มีสีอ่ะ
เออเลิศเลิศ
กินค่ะ
อ๋อมีกลิ่นด้วยเด็กหญิงการลองตอบสิลูกความคิดเห็นสิ
มีรังไข่ในการสืบพันธุ์
โอ้มีรังไข่ในการสืบพันธุ์ด้วยไอ้คนที่เด็กหญิงเก่งสิคะ
อะไรนะคะ
หนูคิดว่ามันมีความแตกต่างกันหรือเหมือนกันคะ
เพื่อนตอบไปหมดแล้ว
ยังไม่หมดลูกตอบไปได้
ช่อดอกไหมคะ บางอันมีแบบดอกเดียว บางอันมีดอกเยอะ
โอ้ใช่อุ้ยเด็กหญิงเก่งตอบได้แบบละเอียดมากตบมือเพื่อนเลยค่ะนักเรียนคะก่อนที่เข้าไปสู่บทเรียนกันในวันนี้นะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนของวันนี้กันค่ะ
อธิบายการสืบพันธุ์ของพืชดอกและลักษณะโครงสร้างของดอกได้ สามารถแยกส่วนประกอบของโครงสร้างดอกได้
ข้อ 3
นำเสนอการสืบพันธุ์ของพืชดอก
ข้อ 4
มีความสนใจและใฝ่เรียนรู้
นี่ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนคะวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเล็กๆมาให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ แต่กิจกรรมเล็กๆนั้น คุณครูจะให้นักเรียนออกมาจับหมวกใบสีขาวคนละหนึ่งใบนะคะมาออกมาจับหน้าห้องเลยค่ะ คนละหนึ่งใบนะคะ แกล้งเพื่อนนะคะนักเรียน นักเรียนได้หมวกครบทุกคนยังคะ
ได้แล้วครับ
ไหนชูขึ้นสิลูกชูขึ้นชูขึ้น นักเรียนคะได้หมวกคนละหนึ่งใบแล้ว นักเรียนทำการดูคำใบ้ใต้หมวกค่ะ
ดอกฟักทอง
ได้ดอกอะไรเอ่ย
ดอกกุหลาบครับ
ดอกกล้วยไม้
กล้วยไม้
คำใบ้ที่อยู่ใต้หมวกนะคะ ก็คือการแบ่งกลุ่มในวันนี้ค่ะ นักเรียนคะทำการแบ่งกลุ่มตามคำใบ้ใต้หมวกเลยค่ะ
กล้วยไม้
ดอกกุหลาบ
ดอกสเลเต
ไม่ได้ดอกกุหลาบค่ะ
คุณครูเขียนมา
เราอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ดอกบัว
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบครับ
ดอกบัว
เราอยู่ดอกกุหลาบ
นักเรียนคะแบ่งกลุ่มมาเสร็จยังคะ
แบ่งเสร็จแล้วครับ
ได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ ตั้งใจศึกษาตั้งใจดูนะคะ
การถ่ายละอองเรณูและการปฏิสนธิ สวัสดี
จากนักเรียนที่ดูวิดีโอมาแล้วนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างคะ
การสืบพันธุ์ครับ การดูดน้ำหวานของผีเสื้อ
การถ่ายละอองเรณู
โครงสร้างค่ะ
เก่งมากเลยตั้งใจฟังดีเลยนักเรียนห้องนี้เก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ จอยจริง
เอาใครกลุ่มที่หนึ่งได้ดอกตำลึงบ้างคะกลุ่มไหนได้ดอกตำลึง
หนูครับ
ยกสี่คนเลยค่ะ
หนูหนูหนู
กลุ่มที่สองดอกกล้วยไม้ค่ะ
หนู
หนู
กลุ่มที่สามดอกบัวค่ะ ดอกบัว
ผมครับหนู
กลุ่มที่สี่ดอกกุหลาบค่ะ
หนู
หนูหลายหนูจังเลยนะ มากลุ่มที่หนึ่ง ครูจะให้เรื่องไปศึกษานะคะ เป็นเรื่องการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ
อาศัย
กลุ่มที่สองการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ กลุ่มที่สามโครงสร้างของดอก เข้าใจเนาะ กลุ่มที่สี่การถ่ายละอองเรณู และการปฏิสนธิของพืชดอก โอเคนะ เราแบ่งกันเป็นกลุ่มละ4คนใช่ไหม ก็คือให้ส่งตัวแทนเพื่อนในกลุ่มไปศึกษากับเพื่อนนอกกลุ่ม เข้าใจไหมเหมือนเละ กิจกรรมจิ๊กซอว์ค่ะ แล้วก็ค่อยกลับมารวมกันอธิบายให้เพื่อนเพื่อนฟังนะคะ
ครับผม
โอเคเนาะแบ่งกลุ่มเลยค่ะ แยกแยกเลย นักเรียนส่งตัวแทนมารับใบความรู้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ยัง และให้ ภายในกลุ่มของตัวเองอ่ะเลือกเพื่อน ที่จะไปศึกษากลุ่มของอีกคน อีกดอกหนึ่งแต่ละดอกนะคะ อีกแต่ละเรื่อง ให้แบบประจำกลุ่มอยู่คนนึงแล้วก็อีกเพื่อน3คนไปกลุ่มอื่นนะคะ
เข้าใจแล้ว
จัดการเลยค่ะ
ตัวเธอลุก
ไปดอกอะไรก่อนนะ
อยู่ตรงนี้เอง
เรื่องอะไรคะ
ได้โครงสร้างดอกครับ ครับผม เนี่ยโครงสร้างดอกใช่ไหม
กลุ่มนี้ได้เรื่องอะไรคะ
ที่อยู่นอกสุดเขาเรียกว่า กีบเลี้ยงแล้วก็จะมีกีบดอกแล้วจะเป็น เกสรเพศผู้นี่จะอยู่ข้างนอกนะเกสรเพศเมียจะอยู่ข้างใน
ผมกำลังอธิบายเรื่องการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศครับผม ครับก็เนี่ยมันจะต้องแบบใช้ เกสรของเพศผู้เนาะแล้วก็มีรังไข่ของเพศเมียสองอย่างด้วยกันมันมาผสมกัน
ต้องมีสองอย่าง
ใช่ต้องมีทั้งสองอย่างถึงจะเรียกว่าแบบการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนาะ
มันมีตัวอย่างอะไรบ้างคะ
ก็นี่เนี่ยตามนี้ก็มี
เอากลุ่มนี้ได้เรื่องอะไรคะอธิบายเรื่องอะไรคะ
การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ แต่ว่า
ขอให้แบบสู้ๆนะคะ
การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศจะมีพวกการแตกหน่อการแบบว่า ปักชำยุงตา ตอนตัวอย่างตอนกิ่งตัวอย่างเช่นก็ขิงข่ากล้วย
ตะไคร้ได้ไหม ไม่ได้
เอานักเรียนหมดเวลาศึกษาเรื่องอื่นๆแล้วนะคะ กลับไปกลุ่มตัวเองได้ค่ะ ไปคุยให้เพื่อนฟังด้วยนะว่าตัวเองได้เรื่องอะไรมา
เราได้ความรู้มาเยอะมากเลยก้าวบ้าเลย
สมบูรณ์เพศ
มีสองเพศเหรอ
ซีกับตัวเอง เป็นสำคัญเรา
คุยกันนะคะว่าเราได้เรื่องอะไรมาคุยให้เพื่อนที่อยู่ฟังนะคะ
ค่ะมันก็จะเป็นแบบ
การถ่ายละอองเรนู
ใช่การถ่ายออเรนูเสร็จแล้วเธอไปศึกษาเรื่องอะไรมา
จริงเหรอ แล้วมันเป็น
ตัวอย่างเหรอ
เป็นยังไง
ดอกอาศัยเพศอะนะ มันจะ
เรื่องที่เขาไปศึกษามาก็เป็นเรื่องการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโดยการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนี่ในนี้มันก็มี เขาบอกว่ามันจะต้องใช้สองปัจจัยก็คือตัวผู้กับตัวเมีย ในตัวผู้นี่ก็คือละอองเรณู แล้วก็มาจากเกสรของดอกไม้ต้นเมียแล้วก็มาตกบน ตัวเมีย แล้วก็กลายเป็นรังไข่จากนั้นตัวผู้ก็จะเข้าไปปฏิสนธิภายในรังไข่แล้วก็เรียกว่าการเกิดปฏิสนธิแบบอาศัยเพศ นี่ก็
อันนี้ได้เรื่องโครงสร้างดอก โดยโครงสร้างดอกก็จะเป็นมันจะมีดอกที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ก็คือดอกที่สมบูรณ์เนี่ยจะต้องประกอบด้วย กลีบเลี้ยงกลีบดอก แล้วก็จะมีที่สำคัญเลยก็คือมีทั้งเกสรเพศผู้และเพศเมียอยู่ภายในดอกนั้นส่วนที่ดอกที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยก็คือมันมีเฉพาะเพศใดเพศหนึ่ง เช่น ดอกนี้อาจจะมีแค่เพศผู้ ดอกนี้จะมีแค่เพศเมีย ส่วนไอ้ภายในข้างในเนี่ยภายในนี้ก็จะมีบอกเช่นเกสรเพศผู้เนี่ยก็จะบอกว่ามีสองส่วนก็คืออับเรณูกับก้านชูอับเรณูก็คือเกสรเพศผู้ถ้าเป็นในดอกสมบูรณ์มันจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะ
สนธินะก็คือว่าเมื่อละอองเรณูน่ะมันไปตกบนยอดเกสรตัวเมียน่ะนิวเคลียสน่ะของละอองอ่ะแต่ละอันน่ะมันก็จะสร้างหลอดละอองแล้วทีเนี้ยมันก็จะงอกลงไปตามเกสรเพศเมียตรงลูก micropyle ของออวุลแล้วทีเนี้ยระยะเวลา generative nucleus เนี่ยมันก็จะแบ่งแบบไมโทซิสได้สองสเปิร์มนิวเคลียสแล้วสเปิร์มอ่ะมันก็จะไปผสมกับเซลล์ไข่ส่วนสเปิร์มของนิวเคลียสน่ะมันจะเข้าไปผสมกับเซลล์ polar nuclei ใน endosperm แล้วเรียกผสมแล้วทีเนี้ยมันก็จะผสมสองครั้งแล้วสเปิร์มนิวเคลียสเนี่ยเราจะเรียกว่าการปฏิสนธิซ้อน
อ๋อนี่เป็นการปฏิสนธิ
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อไปที่เขาไปดูมานะก็คือเรื่องไอ้ แบบไม่อาศัยเพศเนาะแป๊บนึงนะ อ่ะการผสมพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนาะก็คือด้วยพืชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือมันจะมีทั้งเพศผู้กับเพศเมียเนาะก็อยู่แยกกันแต่ว่าการอาศัยแบบไม่อาศัยเพศเนี่ยนะก็จะเป็นแบบว่าพืชเนี่ยจะนำแบบว่าสืบพันธุ์โดยใช้เมล็ด ซึ่งเป็นวิธีการสืบพันธุ์ โดยใช้แบบเราใช้ส่วนต่างๆแทนอะปกติถ้าอาศัยเพศเนี่ยแบบ เพศผู้กับเพศเมียจะต้องผสมกันเนาะแล้วก็ให้เป็นเมล็ดออกมา แต่ถ้าไม่อาศัยเพศเนี่ยจะเป็นแบบพวกการตัดกิ่งตอนกิ่งอะไรอย่างนี้ไปปลูกเป็นส่วนต่างๆของพืชเอาเราเอาไปปลูกมากกว่าอันนี้ก็คือแบบไม่อาศัยเพศ
นักเรียนหลังจากที่ได้ไปศึกษากับกลุ่มต่างๆ มาได้อะไรมาบ้างคะแต่ละคน
โครงสร้างดอกค่ะ
อ๋อโครงสร้างดอก
เรนู
การถ่ายละออง
การปฏิสนธิ
การปฏิสนธิ
ได้ความรู้จากทุกกลุ่มเลยค่ะคุณครู
ได้น่าจะได้ความรู้มากมายเลยทีเดียวนะคะ
รู้จักออวุลครับ
โอเค ก็รู้กันแล้วเนาะว่าการ สืบพันธุ์ของพืชดอกเนี่ยมีกี่ชนิดคะ มีสองชนิด
สองชนิดครับ
อาศัยเพศและไม่อาศัยครับ
อาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศเนาะ โดยการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยเราจะอาศัยอะไรเป็นตัวหลักคะในการสืบพันธุ์
เกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย
เกสรเพศผู้กับไข่แมลงครับ
อ๋อใช้แมลงใช่ไหมเป็นตัวนำให้มีการผสมพันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อใช้ดอกเป็นหลักใช่ไหมการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยเราก็จะใช้ดอกไม้เป็นหลักนะคะเพราะว่าการผสมพันธุ์เนี่ยเขาก็จะผสมพันธุ์ภายในดอกเนาะเขาเรียกว่าการผสมพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ
ใช่ครับ
แล้วการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะจากที่ไปศึกษามา
ปักกิ่งตอนกิ่งปักชำครับ
เพาะเลี้ยง
ใช้ส่วนต่างๆของพืชใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อใช้กิ่งเนาะใช่ไหม แล้วก็การถ่ายละอองเรณูใช่ไหมที่ไปศึกษามาเมื่อกี้เนาะเป็นการที่ละอองเรณูไปตกบนเกสรเพศเมียใช่ไหมคะแล้วก็เกิดการปฏิสนธิ โอเคหลังจากที่เราได้รับความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็จะมีใบงานมาให้นักเรียนสรุปความรู้ที่ได้จากการศึกษาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนออกมารับใบงานหน้าห้องได้เลยค่ะ
ครับ
ออกมาทุกคนเลยนะคะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ค่ะ
แถวเราฟังไหมครู ก็ของทุกคนนะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาทำสัก5 นาทีพอไหมคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลาทำสัก 5 นาทีนะคะเอา10
10ได้ไหมครับเนี่ย
นาทีนานไปหรือเปล่านะคะนักเรียน <laughs> เดี๋ยวครูจะให้เวลาทำนะคะเดี๋ยว คุณครูขอตัวไปพักแป๊บนึงนะคะ
ไม่มีปากกาเอาปากกาสีมาหน่อย
นักเรียนทุกคนเสร็จหรือยังคะ
ไม่ได้หมายถึงตาโอนะ
เสร็จทุกคนแล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูขอรวบรวมใบงานมาหน้าห้องนะคะขอตัวแทนค่ะ
ที่สวยเอาไป
ทางนี้ค่ะ
เก็บของเพื่อนด้วย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เต็มเฟรมไหมน่ะ
เก่งมากเลยนะคะเสร็จทันเวลากันเลยนักเรียนทุกคน
สวยหนึ่ง
ส่งสวยมากค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะไป
ตามชมพู่
ให้คะแนนนะคะ ต่อไป
ไขคดีที่ชมพู่
จะเป็นการทำกิจกรรมนะคะพร้อมกันหรือยังคะนักเรียนอยากทำกิจกรรมกันไหม
ครับพร้อมแล้ว
อยากทำครับอยากทำ
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ
หลังจากที่นักเรียนทำใบงานกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องการสืบพันธุ์พืชดอกใช่ไหมคะ แล้วในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะครูอยากให้นักเรียนช่วยกันยกตัวอย่างหน่อยค่ะว่ามีพืชอะไรบ้าง
มะม่วง มะพร้าว
มะม่วง
กล้วย
กล้วย อ๋อ แล้วกล้วยสืบพันธุ์แบบไหนคะ
แตกหน่อค่ะ
การแตกหน่อเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศใช่ไหมคะ แล้วตัวอย่างการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศล่ะคะ
มะม่วงครับ
มะม่วง มะม่วงมีดอกใช่ไหมคะ
ครับมีผล
มะเขือก็มีดอก แล้วตำลึงล่ะคะ
มีดอกเหมือนกัน
ตำลึงมีดอกครับ
นี่ใช่ไหมคะ ใช่ดอกตำลึงไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วยังจำกลุ่มเดิมอยู่ได้ไหมคะ ที่ครูให้แบ่งตั้งแต่ตอนต้นค่ะ
จำได้ครับผมอยู่ดอกบัว
วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมจะมาให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำค่ะ โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ มารับดอกไม้ประจำกลุ่มตัวเองก่อนเลยค่ะตำลึงค่ะ
หมดเลยเหรอคะ
เอาไปหมดเลยค่ะ
ว่า
ดอกบัวลูก ให้ได้กล้วยไม้มารับกล้วยไม้
ได้กล้วยไม้
แบ่งกันดูนะคะ ดูส่วนประกอบของดอกนะคะ โดยดอกไม้ที่ครูแจกไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะวาดดอกไม้ชนิดนั้น แล้วบอกส่วนประกอบหรือโครงสร้างของดอกชนิดนั้น แล้วดอกไม้ชนิดนั้นที่นักเรียนได้รับมีการสืบพันธุ์แบบใด แล้วก็ให้ยกตัวอย่างพืชชนิดอื่นที่มีการสืบพันธุ์แบบนั้นด้วยค่ะ ออกแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมารับกระดาษปุ๊บที่หน้าห้องได้เลยค่ะ
ขอให้วาดในกระดาษ
คนละกลุ่มละแผ่นนะลูก นักเรียนสามารถออกแบบเองได้นะลูกว่าจะวาดดอกแบบไหน โดยวาดดอกที่ตัวเองได้รับบอกโครงสร้างของดอก แล้วก็ดอกชนิดนั้นสืบพันธุ์แบบใด
เป็นคนมั่นอกมั่นใจไงเป็นคนมีความมั่นใจ
เอา
วาดไอ้
สีไปแล้วเป็นปลาดาวเลยอ่ะ
ใช่วาดไอ้นั้นออกมาด้วยเหมือนลิ้นมันหรืออะไร
ยังไงเหรอโครงสร้างของดอกส่วนประกอบของดอกค่ะแล้วก็ดอกไม้ชนิดนั้นอ่ะสืบพันธุ์แบบใดมันมีสองแง่ใช่ไหม
มันมีหลายแง่อยู่
ส่วนประกอบของดอกแล้วก็เขียนบอกด้วยนะคะว่าส่วนนั้นเรียกว่าอะไรนักเรียนสามารถเด็ดดอกไม้ดูได้เลยได้นะว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เด็ดคลี่ดูก็ได้ลูก
เด็ดแล้วเรียบร้อยอ๋อนี่เธออันนี้มันอยู่ข้างล่างของเพศเมีย
ที่ไหนอยู่ข้างล่างนี่ไง
เนี่ยมันเป็นตุ่มๆอยู่เนี่ย
อ๋อนี่แต่ว่าตรงนี้
เออมันจะเป็นแบบบวมๆตรงอันนี้
บวมๆครูให้เวลาทำ30 นาทีหรือเปล่าแล้วก็จะให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะอันนี้กลีบเลี้ยงนะ
กลีบดอกไม่เหรอ
กลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงตรงนี้ไงกลุ่มนี้ได้ใบตำลึงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีการสืบพันธุ์แบบไหนทราบไหมอาศัยเพศ
อาศัยเพศครับผม
อธิบายด้วยนะว่าอาศัยเพศทำยังไงกระบวนการอย่างไร
ได้เลยครับคุณครู
นะช่วยกันตกแต่งนะคะ
ทำอะไรครับ
ที่ไม่สมบูรณ์เพศสมบูรณ์เพศถึงสมบูรณ์เพศ
มีอะไรอีกนะไอ้ท่าว่า ที่ทำ คุณครูคะทำอะไรอีกนะคะ
วาดส่วนประกอบของดอกลูกแล้วก็
เสร็จแล้วค่ะวาดเสร็จแล้วค่ะ
สืบพันธุ์แบบใด ตกแต่งให้สวยงามเช็คความเรียบร้อยของกลุ่มตัวเองค่ะ
มัน very good มากเลยค่ะดอกกุหลาบสวยสวยสุดเลยค่ะคุณครูค่ะ
ของกล้วยไม้สวยกว่าค่ะ สวยค่ะ สวยทุกคนเลยลูก สวยไหมคะดอกกุหลาบ แล้วดอกไม้ที่นักเรียนได้รับนะคะเป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือไม่หรือว่าเป็นดอกอาศัยเพศดีๆนะคะ
คุณครูคะดอกกุหลาบนี่สวย กลุ่มนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วครับครู
คนอื่นก็นั่งดูเฉย เหมือนดอกบัวป่ะ เป็นแบบมีกลีบ
ดูนี่ดูนี่
นี่เป็นดอกบัวใช่ไหม อ๋อ อันนี้เป็นอ๋อดอกบัวเฉยๆไม่ อันนี้มันเป็นกลีบดอก มันไม่ใช่ข้างใน ข้างในมันต้องอันนู้นเห็นไหม รังไข่กับออวุ้น
สุดปรัง
ได้ดอกกล้วยไม้ค่ะ กำลังตกแต่งให้สวยงามอยู่ค่ะ
ยืมสีหน่อยนะ
ได้ค่ะไปเอาสีมาเลยมันเรียกว่าเซาเกสรหรือว่าเล้าเกสรคะเล้าเกสร เซาหรือเล้าอะเซาเซา เซา แล้วตรงนี้ก็เสร็จนะคะ โอ้โห ดอกใหญ่มาก
กลัวเพื่อนไม่เห็นค่ะคุณครู
สวยไหมคะคุณครูสวยค่ะ
คุณครูคะอันนี้ถูกไหมคะ
นี่คือรังไข่ใช่ไหมลูก
เอา
คุณครูค่ะ
ถูกไหมคะ
เอาอยู่ภายในรังไข่ถูกแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะสำหรับ
เอานักเรียนแต่ละกลุ่มเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับตื่นเต้น
เสร็จแล้วกลับมานั่งที่ของกลุ่มตนเองนะคะ ต่อไปครูจะให้ออกมานำเสนอนะคะ กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มตำลึงค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มเรานะคะก็คือกลุ่มเจ๊สายยาวีนค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะจะอธิบายถึงองค์ประกอบของดอกตำลึงนะคะ แล้วก็การสืบพันธุ์ของดอกตำลึงค่ะ โดยองค์ประกอบของดอกตำลึงนะคะ ดอกตำลึงก็จะมีเกสรเพศผู้อับเรณูก้านชูอับเรณูนะคะและอันนี้ก็จะเป็นกลีบเลี้ยงสีเขียวกลีบดอกนะคะ ก็จะมีสีแบบสีไข่หรือสีขาวนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นฐานดอกนะคะ ซึ่งดอกตำลึงเนี่ยมันจะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ แต่ว่าดอกตำลึงจะมีเพศไม่ครบนะคะ ก็คือหนึ่งดอกจะมีได้แค่หนึ่งเพศค่ะ ก็คือว่าหากดอกนั้นที่เราเอามานะคะเป็นเพศผู้ ก็จะไปผสมกับดอกที่เป็นเพศเมียดอกอื่นค่ะ โดยจะมีปัจจัยภายนอกในการช่วยในการผสมเกสรนะคะ ก็คือแมลงลมหรือมนุษย์นะคะ ช่วยถ่ายละอองเรณูค่ะ โดยยกตัวอย่างการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศชนิดอื่นนะคะ ก็อย่างเช่นฟักทองดอกบัวดอกชบาค่ะกลุ่มพวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่ม ดอกบัวค่ะลูกดอกบัวออกมานำเสนอค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็กลุ่มดอกบัวค่ะ โครงสร้างของดอกบัวนะคะ เราก็แกะออกมาเลยค่ะ เราวาดรูปเป็นแบบแกะออกมา มาดูที่สีชมพูเลยนะคะ ตรงสีชมพูค่ะ มันจะมีสีสันลักษณะสีของเขาเนี่ยจะสดใสนะคะ เราเรียกตรงนี้ว่ากลีบดอกค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงภายในค่ะ ตรงภายในนะคะ เราจะเห็นกลมๆใหญ่ๆ ซึ่งเป็นฐานแบนๆนะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่าเกสรเพศเมีย แต่รอบๆเกสรเพศเมียค่ะ ถ้าเราสังเกตเห็นเราจะเห็นก้านยาวๆค่ะ ตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่าเกสรเพศผู้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราแกะกลีบดอกกลีบเลี้ยงออกจนหมดนะคะ เราจะเห็นช่วงข้างในค่ะจะเป็นกลมๆนิ่มๆแล้วก็ใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่าฐานดอกค่ะ ต่อไปนะคะกลีบที่อยู่ภายนอกสุดเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นสีเขียวแเราจะเรียกว่ากลีบเลี้ยงค่ะ ต่อไปนะคะภายในฐานดอก ต่อไปนะคะก็เป็นกลีบเลี้ยงค่ะกลีบเลี้ยงของดอกบัวนะคะ จะมีลักษณะสีเขียวค่ะ ถ้าดอกบัวแก่มากตรงช่วงกลีบเลี้ยงของเขาก็จะเหี่ยวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นช่วงต่อจากฐานดอกค่ะ ในฐานดอกนะคะ ถ้าเราผ่ามาอีกอะค่ะ เราจะเห็นเป็นออวุลแล้วก็เห็นเป็นรังไข่ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเกสรเพศเมียค่ะ ในโครงสร้างของดอกบัวนะคะ มันจะเป็นโครงสร้างแบบดอกสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าในหนึ่งดอกเนี่ยเราจะมีทั้งเกสรเพศเมียแล้วก็เกสรเพศผู้ค่ะ ดอกบัวนะคะมันเป็นลักษณะของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ แล้วก็ดอกไม้ที่มีลักษณะการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศที่คล้ายๆกันหรือเหมือนกันเนี่ยก็ยกตัวอย่างมาคือดอกชบาค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มดอกบัวค่ะ ต่อไปนะคะให้กลุ่มกล้วยไม้ออกมานำเสนอค่ะ นะคะกล้วยไม้ก็คือเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศนะคะ ก็คือมันจะมีแค่เพศเมียเพศเดียวมันจะไม่มีเพศผู้ แล้วก็มันจะเป็นพิเศษกว่าดอกไม้อื่นๆเลยก็คือมันจะมีกลีบเลี้ยงบนด้วยนะคะ แล้วมันก็จะมีปากกลีบเลี้ยงด้วยนะคะ ตรงนี้ข้างในมันก็จะเป็นหูปากนะคะ แล้วไอ้ตรงกลางกลมๆมันก็จะเป็นเล้าเกสรนะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้นะคะที่มันเป็นข้างล่างที่มันเห็นเป็นสองแฉกอย่างนี้นะคะ มันเรียกว่ากลีบเลี้ยงคู่ข้างนะคะ มันจะไม่เหมือนดอกไม้อื่นเลย ก็คือมันแบบมีลักษณะพิเศษที่หลายอย่างมากๆ ค่ะ โดยการขยายพันธุ์ของมันนะคะ ก็คือจะมีการขยายพันธุ์แบบสองแบบนะคะ ก็คือการใช้เมล็ดแล้วก็การเขาเรียกว่าอะไรนะ แตกกอ ใช่ค่ะ จบแล้วค่ะ แล้วการแตกกอเป็นการสืบพันธุ์แบบไหนคะ เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ แล้วมีตัวอย่างอื่นไหมคะนอกจากดอกที่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ดอกกล้วยค่ะ
กล้วย
โอ้ยเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศคุณครูคะ บ้านเพื่อนแบบมีสัตว์ประหลาดด้วยมีดอก เก่งมากค่ะกลุ่มดอกกล้วยไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มโรซี่ค่ะโรสค่ะสวัสดีค่ะกลุ่มพวกเรานะคะก็ชื่อกลุ่มว่าโรซี่นะคะ องค์ประกอบนะคะก็จะมีกลีบดอกค่ะกลีบดอกนะคะจะอยู่ข้างนอกตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้นะคะก็จะแบ่งเป็นอับเรณูค่ะ แล้วก็จะมีก้านอับเรณูนะคะ ต่อไปค่ะเกสรเพศเมียค่ะ ก็จะมียอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสร แล้วก็รังไข่นะคะ ซึ่งในรังไข่ก็จะมีออวุลนะคะ ต่อมานะคะข้างล่างค่ะก็คือกลีบเลี้ยงนะคะ และข้างล่างอีกค่ะก็คือฐานดอกค่ะ
ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นดอกสมบูรณ์เพศแล้วก็เป็นดอกสมบูรณ์ด้วยนะคะแล้ว มีการอาศัยเพศแบบว่า นั่นแหละค่ะเป็นแบบอาศัยสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศตรงนี้ก็จะเป็นผีเสื้อนะคะที่มาช่วยอาศัยเพศไอ้ที่ช่วยผสมเกสรค่ะขอบคุณค่ะ
ทำให้นักเรียนทุกกลุ่มเนี่ยได้รู้อะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยคือ ดอกไม้แต่ละดอกมีโครงสร้างอะไรบ้างคะ
กลีบ
เลี้ยง
ดอกานดอก
ฐ ฐานดอก
เกสรเพศผู้เกสรเพศ
เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียใช่ไหมคะ แล้วแต่ละดอกก็มีการสืบพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไป แล้ววันนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นคาบต้นชั่วโมงที่เราเรียนมาครูอยากทราบว่านักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันไปบ้างคะ
รู้โครงสร้างดอกค่ะ
โครงสร้างดอกเลยอย่างแรก
การสืบพันธุ์
การสืบพันธุ์
การถ่ายละออง
ตัวอย่างครับมีอะไรบ้าง
การสืบพันธุ์เนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทคะที่เราเรียนกันมาสองประเภท ได้แก่อะไรบ้างคะ
อาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะอีกเรื่องหนึ่งการปฏิสนธิใช่ไหมคะ การปฏิสนธิเนี่ยต้องเป็นการสืบพันธุ์แบบใดคะ
อาศัยเพศ
ต้องเกิดขึ้นที่ส่วนใดของพืชคะ
ดอก
ดอกถูกต้องค่ะต้องเกิดขึ้นที่ดอกนะคะ ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้หัวหน้าห้องบอกได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ ไปทานข้าวได้ค่ะ